มิติใหม่งานแต่งงานเมื่อ ETC ไปเล่นงานแต่งงาน เจ้าบ่าวเจ้าสาวขอเพลงใครนิยาม แล้วทั้งงานเต็มไปด้วยนักเต้น บอกเลยงานนี้ธรรมดาไม่ได้ เป็นคลิปที่ใครเห็นแล้วก็ต้องอมยิ้ม เมื่อวง ETC ไปเล่นในงานแต่งงานของบ่าวสาวคู่หนึ่ง บอกเลยว่าทำเอา ETC ตราตรึงใจจัดๆ ถึงกับเอาคลิปมาโพสต์ พร้อมกับเขียนแคปชั่นว่าเมื่อ ETC ไปเล่นงานแต่งงาน เจ้าบ่าวเจ้าสาวขอเพลงใครนิยามเป็นเพลงแรก แล้วทั้งงานเต็มไปด้วยนักเต้น นักบัลเล่ต์นักออกแบบท่าเต้นจากศิลปกรรมจุฬาบวกมสว ตัวท็อปมารวมตัวกัน ก็ทำโชว์กันสดๆ ให้กับทุกเพลงไปเลยสิครับ ดนตรีพาเรามาไกลจริงๆครับ ฮ่าฮ่าฮ่ายินดีกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวที่น่ารักด้วยนะครับ คลิปจะจัดเต็มขนาดไหนไปรับชมกันเลยค่ะ
เจ้าบ่าวเจ้าสาวบอกว่า request อยากฟังเราร้องเพลงแรกเลยนะครับ
เปลี่ยนใจรักใครคนใหม่
ที่ใดใครคงอิจฉา เธอคือคนที่ใครแล้วก็คิดว่า
งานนี้หลังจากได้เห็นคลิปก็เข้ามาคอมเมนต์กันเพียบว่าเป็นมิติใหม่งานแต่งงาน บางก็ว่าเซอร์ไพรส์ยันนักร้อง การแสดงที่เหมือนว่านัดกันมา บางก็ชื่นชมว่า ETC สุดมาก เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว โดยเฉพาะช็อตที่ยกนักร้องขึ้นไปข้างบน ก็ยังร้องสดได้ดี เสียงไม่มีสะดุด เรียกว่าตราตรึงใจทุกคนจริงๆค่ะ งานแต่งงานนี้ยังไงข่าวสดก็ขอแสดงความยินดีกับบ่าวสาวคู่นี้อีกครั้งนะคะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 21 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ คุณผู้ชมสามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ